สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้เป็นคลิป Update Stock นะฮะเดือนกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่นะฮะ อันนี้ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่กี่วันนี้เองนะครับเป็น Mitsubishi G-Wagon นะฮะเครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบแล้วก็เป็นเกียร์ขับสี่ด้วยเกียร์ธรรมดาอีกต่างหากหลายๆคนถามหาเยอะมากว่าเฮ้ยพี่ครับ G-Wagon เนี่ยขอตัวเทอร์โบได้ไหม ขอเป็นตัวขับสี่ได้ไหมบางคนถึงขั้นเฮ้ยผมอยากได้เกียร์ธรรมดาเลยมาแล้วครับแถมเป็นสี two-tone อีกต่างหากขอให้ดูนิดนึงนะ นี่นี่นี่ สภาพสวยมาอย่างนี้เลยแล้วเป็นรถที่ผมได้มาจากเจ้าของเองเลยนะครับ นะครับ โอเคผมให้ดูประมาณนี้แล้วก็ไปดูฝั่งนี้กัน Mitsubishi Titan เป็นเกียร์ธรรมดานะ ปี สองพันสิบ ด้วยนะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ นะแม็กสวยมากบอดี้สวยนะครับอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะคันนี้ แล้วก็นี่ครับ แคมรี่สำหรับใครที่อยากได้รถที่ประหยัดหน่อยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงแต่ว่าสามารถออกงานได้เยอะ Toyota Camry สองจุดสี่ คิว นะฮะปี สองพันสอง ราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เท่านั้นนะครับสีเขาไม่ใช่สีดำนะแต่เป็นออกเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆเลยคือดูจากกล้องเนี่ยจะเห็นเป็นสีดำแต่ผมอยากบอกให้คุณรู้ก่อนว่า มันเป็นสีน้ำเงินนะครับมันเป็นสีน้ำเงินนะฮะผมจะดูยอดผ่อนให้ดีกว่าผ่อนเนี่ยประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท หกสิบ งวดเท่านั้นเองนะครับฝั่งนู้น เอช วัน อันนี้จองแล้ว จองหลายรอบแล้วอันนี้น่าจะผ่านแล้วนะฮะเพราะเครดิตเขาแน่นนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นลูกค้านะเอารถสปอร์ตไรเดอร์เรามา มาโอนนะครับตอนนี้จะมีคนพาเขาไปไปขนส่งนะฮะ ก็เขาซื้อไปแล้วนะครับเขาซื้อไปแล้วโอเคเรามาดูฝั่งนู้นกันบ้าง อันนี้ Toyota Vios ปี สองพันสิบห้า นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทราคานี้ถูกถูกเพราะว่าให้มันเหมาะสมกับยุคแบบนี้หน่อยถามว่าเหมาะสมคืออะไรคือว่า ตอนนี้เป็นยุคอย่างที่หลายๆคนรู้ว่าการเงินไม่ค่อยจะดีราคารถก็จะปรับลง นะครับจากที่ได้กำไรเยอะๆก็จะลดลงมาอีกเพื่อให้มัน balance กับชีวิตของประเทศเราตอนนี้นะครับโอเคไปดูต่อเลยอันนี้ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด นะครับราคา สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับ ผมเป็นคนที่ คลั่งไคล้รถที่สีแบบนี้หน่อย เวลามีสีดำสีขาวสีบรอนซ์อะไรเงี้ย ถ้าเป็นรถแบบนี้จะไม่ค่อยซื้อ แต่ถ้าเป็นสีแบบนี้เราจะซื้อเลย ทั้งๆที่เรารู้ว่าลูกค้าก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เราคิดว่ามันน่าจะมีคนที่ไทป์เดียวกับเราบ้าง ก็เลยจัดสีแบบนี้มานะฮะ ส่วนคันนี้ Land Cruiser สามจุดสี่ ตัว สาม ประตู ผมเข้าใจยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้อาจจะคิดกันเยอะหน่อยที่จะซื้อรถแนวนี้นะ แต่ใครที่เป็นคนที่ชอบของแบบนี้ มาดูได้เลย คิดซะว่าที่นี่เป็น พิพิธภัณฑ์ศิลปะ พิพิธภัณฑ์รถเก่าก็ได้ เรายินดีนะครับที่จะให้มาชมกัน นะ อะไรที่คลายเครียดได้ก็คลายเครียดกันหน่อย ไปดูกันต่อ อันนี้คือ รถกระบะนิสสันนาวาร่านะครับ ลูกค้า จัดผ่านนะครับ เครดิตเขาอยู่ขั้นกลางๆนะฮะ อันนี้ทุกคนคงเห็นแล้วเบนซ์แวนนะครับ สองสามศูนย์ พี อี นะครับ ที่ผม พูดในคลิปแล้วนะฮะ ที่เป็นเครื่องญี่ปุ่นเครื่อง J นะครับ ขับกันแบบสบายใจไปเลย แล้วก็ B Class นะครับ B Class ยังอยู่ บี หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะ แล้วก็มิลาด สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไม่สิ ไม่เชิงเป็น rare item แต่ว่า เป็นรถที่ผม เขาเรียกว่าติดดาวไว้เลยดีกว่า Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ จี ที เครื่อง สองพัน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ปี สองพันสิบ มีลูกค้ามาจัดแล้วเมื่อวานวันที่ สามสิบ มาจัดไฟแนนซ์ไปแล้วนะฮะ แล้วก็รอผลอยู่ แต่ใครจะมาดูก็มาดูได้นะครับ แล้วก็ Camry ปี ศูนย์เจ็ด เครื่อง สองพัน ตัว G สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อันนี้สภาพ สภาพใช้ได้เลยดีกว่า เน้นใช้งานด้วยนะสำหรับคันนี้เน้นใช้งานด้วยนะครับ ใครอยากจะดูคลิปยาวๆก็รอได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่งมาแทบจะยังไม่ได้เก็บอะไรเลย แต่ว่า สีไม่ได้ยังไม่ได้ตรงเนี้ย ไอเนี้ยเราเก็บให้ ไฟหน้าขัดให้นะครับ ใครจะเข้ามาดูนี่ผมจะดีใจมาก เพราะคุณจะได้เห็นการทำงานของพวกเราก่อนที่รถจะออกมาว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้เครื่องนะครับ บอกเลยว่าเซ็ตมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งาน ช่วงล่างเซ็ตมาแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่พวกสีทำความสะอาดภายในเช็ดไฟอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเหมือนฝาแฝดกัน ตัวนี้คันนี้ที่ไม่ได้ติดป้ายเนี่ย ไม่ได้ติดป้ายราคาขายเนี่ย เป็นตัว L นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวสั้นนะฮะ อ่าอันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ จัดไฟแนนซ์ไปแล้ว แล้วก็รอรอที่จะปล่อย เครดิตเขาไม่น่าจะมีอะไร นะสำหรับคันนี้นะครับ พูดถึงความสบายนี่ ใช้ได้เลยนะฮะอาจจะรถเก่าไปหน่อยแต่นั่งสบายมาก เพราะว่าผมได้ลองนั่งแล้ว โอเคไปกันต่อเลย Ford Escape เครื่องสัมพันธ์เบนซินนะครับ คันนี้ก็เคยบอกไปในคลิปสั้นนะ คลิปยาวก็คือรอหน่อยนะฮะยังไม่ถ่ายรายละเอียดอะไรเยอะมากเลย นะครับ ก็ สำหรับคันนี้ เน้นลุยนะฮะแต่ถ้าถามว่าเอาไปเก็บได้ไหม ไม่แนะนำให้เอาไปเก็บ นะครับถ้าเอาไปใช้งานอ่ะแนะนำเพราะราคาก็แสนกว่าบาทแต่ว่าเครื่องช่วงล่างอะไรเขาดีแล้วก็อย่างที่เคยบอกไว้ก็คือทรงเขาดีรถเขาทำมาอย่างเงี้ย ล้ออะไรเงี้ยเขา balance กับตัวรถมากนะครับเขามีความ balance กันมากนะฮะสำหรับคันนี้แล้วภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะครับเอาไปใช้งานกันได้แต่ว่า เรื่องจัดไฟแนนซ์ต้องขอคุยดีกว่าเพราะ เพราะผมเคยบอกไว้ว่าต้องซื้อสดแต่ว่าถ้าจะจัดไฟแนนซ์จริงๆอ่ะ เราอาจจะต้องคุยกันหน่อยนะฮะเรื่องเครดิตแล้วคันต่อมาอันนี้ Vios แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทไม่รู้เคยให้ดูยังคันนี้แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะฮะแล้วก็หลายคนไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยผมจะต้องขับเตี้ยๆอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่าไม่เรามีปั๊มข้างหลังนะมันจะยก รถให้ขึ้นมานะฮะเป็นสูงเท่าปกติเลยขับได้ปกติเลยเวลาจอดก็ ลงเท่ๆแบบนี้ให้ดูภายในนิดนึงแล้วกันภายในก็เนี่ยครับเขาแต่งสไตล์ วี ไอ พี มานะครับก็จะเป็นแบบนี้แต่งมาจัดเต็มเลย แต่ถ้าใครมีรถมาแลกเราก็ยินดีนะเอารถมาแลกได้รถเก่ารถใหม่เอามาแลกได้หมดเลย มี เชฟโรเลต มาใหม่นะฮะ มาใหม่มาเมื่อวานตอนเย็นเลย นะครับแล้วก็ มี นิสสันโนตนะฮะกำลังเก็บงานกันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็มี Mazda บี ที ห้าสิบ ที่กำลังซ่อมนิดๆหน่อยๆนะฮะ กำลังเก็บช่วงล่างให้นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มี Volvo ที่ผมเคยบอกไปนะครับเป็น Volvo ตัว ตัวแวนนะครับตอนนี้ก็ป๋ากับ น้องเขานะฮะกำลังจะเก็บงานให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็มาดูได้เลยแล้วก็มีอีกคันหนึ่งสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยผมอยากได้เกียร์ธรรมดาด้วยแล้วก็เป็นรถที่ราคาถูกด้วย นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะฮะราคาก็ ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคาก็ถูกแล้วนะฮะ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเกียร์ธรรมดาด้วย ที่สำคัญเป็นแคมรี่นะครับ เป็นแคมรี่ที่สภาพภายในสวยมากเดี๋ยวพาไปดูนี่ครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะของเขาอย่างนี้ใครที่สายเกียร์ธรรมดาเนี่ยคุณต้องมาเอาแล้วนะฮะคอนโซลหน้าอะไรสวยนะสภาพดีคือที่เขาขายเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อเขาเนี่ยไม่ได้ขับรถแล้วนะครับอยู่บ้านแล้วก็มีลูกๆเนี่ยขับให้มากกว่านะฮะแล้วลูกๆเขาก็มีรถที่ใหม่กว่านี้เขาก็เลยเอารถคันนี้มาขายให้เรานะฮะเราก็รับซื้อไว้เพราะเป็นรถสภาพดี นะครับก็นี่แหละครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับใครที่ตามผมใน Facebook ก็อาจจะเห็นว่าราคาก่อนหน้านั้นเนี่ยเราตั้งอยู่แสนแสนเจ็ดพัน แต่ตอนนี้ราคารถมาขนาดนี้แล้วนะฮะก็ อย่าไปต่อเลย อันนี้ตากลมนะครับก็ยังอยู่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับตากลม อันนี้ครับ Mitsubishi Triton นะครับปี สองพันหก นะครับตัวนี้ ก็เรามีล้อให้หนึ่งชุดนะครับ มีล้อให้หนึ่งชุด ภายในนี่สะอาดมากนะฮะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแต่งแล้วที่สำคัญเป็นสี่ประตู นะครับผ่อนประมาณ ห้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทคูณหกสิบงวด นะครับดาวมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทพอ นะฮะดาวมาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทพอ นะ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยคันนี้สวยมากใครอยากได้มาเอาไปเลย แล้วก็คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆซิงๆแทบจะไม่ได้แต่งอะไรเลยเพราะดูจากไฟหน้าก็ยังต้องขัดหน่อยนะครับเป็น Isuzu Highlander ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตั้งอยู่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ หกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบสี่ งวดนะฮะภายในสะอาดมากใหม่เลยภายในสภาพดีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เป็นแคปตัวสูงนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนหารถอยู่เนี่ยมาเอาได้เลย นะครับสำหรับคันนี้ก็ที่จริงอ่ะเรามีอีกคันหนึ่งคือเป็น Isuzu All New แต่ว่าตอนนี้เราไปเก็บงานอยู่นะครับไปเก็บสีให้นะฮะ ไปเก็บสีให้อยู่ก็ถ้าเกิดมาแล้วเราจะถ่ายลงไลฟ์สดให้ดู แต่สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ Update Stock แล้วก็ รถทุกคันในเต็นท์เนี่ยสำหรับใครที่มีรถเก่าที่บ้านเนี่ยสามารถเอารถเก่าของคุณเนี่ยมา turn กับเราได้นะครับ เรายินดีนะลองขับมาดูก่อนชอบคันไหนก็ turn เอาเสมอตัวก็ได้หรือบางคันอาจจะต้องเพิ่มเงินหรือมีเคสที่ผมเพิ่มเงินให้ท่านก็มี นะครับก็มีเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้สนใจรถโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้าพี่พันธ์ดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะแล้วก็คุณอมรรัตน์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด นะครับ มาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ ติดปั๊ม พี ที แต่ว่าก่อนถึงปั๊มนะฮะ คือถ้าเกิดเลยปั๊ม พี ที ไปแล้วคุณเลยแล้วคุณต้องกลับรถแล้ว นะฮะแล้วก็ Facebook ของเราดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ มาเข้ามาคุยมาแชทได้เลย ไลน์ at s i w g y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ทุกคนครับ อย่าลืมใส่แมสเวลาออกไปนอกบ้านแล้วก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดไม่ว่าคุณจะไปห้างหรือไปที่ไหนนะฮะเพราะตอนนี้มันอันตรายขึ้นนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็สวัสดีครับ